พรีเมียมทาวน์โฮม 4 ห้องนอนสไตล์มินิมอล วันนี้พาทุกคนไปดูกันค่ะ กับโครงการชวนชื่น ทาวน์บางใหญ่ใกล้กับเซ็นทรัลเวสเกตและรถไฟฟ้าสายสีม่วง ทาวน์โฮมที่นี่หน้ากว้าง 5.7 เมตร จอดรถได้ 2 คันสบายๆ ด้านหน้ามีหน้าต่างกลมๆ ให้แบบนี้ด้วย น่ารักมากๆเลยค่ะ เราเข้าไปดูในบ้านกัน โอ้โห พื้นที่กว้างขวางมากๆเลย สว่างโล่งอยู่สบาย ไม่ว่าจะเป็นโซน living area ไว้นั่งเล่นรับแขกได้สบายๆค่ะ มีโซนรับประทานอาหารทางด้านใน วางโต๊ะใหญ่นั่งได้หลายคน และที่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยก็คือห้องอเนกประสงค์ชั้นล่าง ห้องนี้เลยค่ะ แม้ว่าจะเป็นทาวน์โฮมแต่เขาก็ให้ห้องชั้นล่างมาด้วย ปรับเป็นห้องครัวแบบนี้โอเคเลยทำอาหารได้อย่างเต็มที่ หรือว่าใครจะทำเป็นห้องนอนของคุณตาคุณยายก็ได้นะคะ ไม่ต้องขึ้นบันได ใช้งานห้องน้ำชั้นล่างได้ ส่วนชั้น 2 จะมี 1 ห้องนอนใหญ่แล้วก็ 2 ห้องนอนเล็ก มาดูห้องนอนใหญ่กันก่อนนะคะ ขนาดกว้างขวางมากทุกคน บรรยากาศสว่างโล่ง วางเตียง 6 ฟุตได้เต็มที่ไม่อึดอัดเลยค่ะ แล้วก็ยังมีมุมแต่งตัวให้ด้วยนะ โดยจะอยู่หน้าห้องน้ำ ห้องนอนนี้ได้ห้องน้ำภายในตัวด้วยค่ะ สุขภัณฑ์ครบครันใช้งานได้อย่างสะดวก ส่วนอีก 2 ห้องจะทำเป็นห้องนอนเพิ่มก็ได้ หรือว่าใครอยากจะทำเป็นห้องทำงาน ห้องดูหนังส่วนตัวก็ตอบโจทย์ ดีไซน์ลงตัวฟังก์ชันครบ กับราคาเริ่มต้นสบายกระเป๋า 2.59 ล้านบาท ตอนนี้เขาเปิดขายโซนใกล้ Clubhouse บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ สนใจติดต่อโครงการชวนชื่น ทาวน์บางใหญ่ได้ตามรายละเอียดข้างล่างนี้เลยค่ะ